แอฟ ทักษอรลั่นไม่ได้หวั่นนนกุลแข่งสงกรานต์มายด์ ยินดีมีความรักครั้งใหม่ แอฟ ทักษอรยินดีกับความรักครั้งใหม่สงกรานต์ เตชะณรงค์เคารพเรื่องส่วนตัวทุกวันนี้คุยปกติ ใช้ชีวิตเพื่อน้องปีใหม่ยืนยันไม่มีการแข่งกันหวาน กับคุณสงกรานต์คุยกันปกติทุกวันนี้คุยกันเรื่องลูกไม่มีเรื่องส่วนตัวกัน ซึ่งแอฟนั้นก็รู้สึกดีที่มีการเคารพในเรื่องของเรื่องส่วนตัวซึ่งกันและกัน แอฟนั้นก็ไม่ได้ลาบร่วงเข้าไปเรื่องส่วนตัวของเขาและเราก็เคารพการตัดสินใจของเขาขอให้เขามีความสุขในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิตโสดหรือชีวิตคู่หรืออะไร แอฟยินดีด้วยหมดในทุกสิ่งที่ตัดสินใจ เรื่องของข้อครหาว่าแข่งกันหวาน ไม่มีการแข่งกันค่ะ อันนี้พูดได้เลยต่างคนต่าง แอฟเชื่อว่าเราทุกคนนั้นตั้งใจใช้ชีวิตอย่างดีที่สุด ทั้งเพื่อตัวเองและเพื่อปีใหม่ด้วย อยากให้ทุกคนแฮปปี้ค่ะ ขอให้มีความรักดีๆทั้งสองคู่เลยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ